สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยจันทร์ตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาดูตลาดนัดนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับมาดูตลาดนัดบ้านห้วยจันทร์นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของตลาดนัดบ้านห้วยจันทร์กันเลยนะครับ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ผมมาช่วงเย็นๆนะครับสี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ยก็คนเยอะนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับคึกคักเลยนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศของตลาดนัดบ้านห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ตลาดนัดนี่มีวันเสาร์นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมมาวันเสาร์ อ่ะ โทษนะครับตลาดนัดมีทุกวันเสาร์เหรอครับ มีวันอะไรบ้างครับ อ๋อมีสองวันต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับวันพุธกับวันเสาร์เนาะเอาขอบคุณครับ วันพุธกับวันเสาร์นะครับที่มีตลาดนัดนะครับคุณผู้ชม ถามแม่ค้าแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ เป็น ผลไม้พืชผักสวนครัวนะครับที่ชาวบ้านนำมาจำหน่ายเฮ้อ โอ้บักอีหยังเนาะครับเนี่ย
อันนี้ก็ป้าค่ะมาไข่เขาค่ะ
บ่เขาเอิ้นเงาะป่าบ่โอ้มันเป็นจังไดรสชาติมันแซ่บบ่
แซ่บอยู่ค่ะ
บ่
นี่เบิ่งได้
บ่ขายจังไดครับ
ฟองละห้าสิบ
โอ้นี่บ่กองหนึงนี่บ่ห้าสิบบาทโอ้เอาขอบคุณครับเดี๋ยวขอยางชมตลาดก่อนเด้อครับเด้อ เอาขอบคุณครับเงาะป่านะครับเงาะป่าหรือว่าบักไข่เขาบ่ เพิ่นว่าบักเงาะป่าหรือว่าบักไข่เขาฮะ อืมผมลองซีมึงแหละพี่น้อง คล้ายๆบักพีพวน อันนี้ก็บัก บักเข่งนะครับพี่น้องครับบักเข่ง โอ้นี่พี่น้องครับบัก อ่า ถั่วลิสง เงาะก็ยังมีอยู่นะครับเงาะสดๆจากขุนหาญบ่ครับเนี่ย เงาะอำเภอขุนหาญเลยบ่ครับเอามันยังมีอยู่บ่ฤดูนี่
เหลือแค่นี้แหละ
โอ้มันหมดแล้วโอ้ห้าสิบบาทนะครับพี่น้องเงาะจากอำเภอขุนหาญเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้นี่นะครับปลาดุกขายตัวละจักบาทไหมคะ
ตัวละสิบห้าปลาช่อนแขก็มีไส้ปลาก็มี
โอ้ ปลาดุกตัวละสิบห้าบาทบ่นี่โอ้ยยังถูกเลยครับพี่น้องครับอืมเอาขอบคุณครับปลาดุกเป็นสิบสิบบาทสิบห้าบาทโอ้ยถูกแห้งพี่น้องไง ครับอ่ะไปยางไปชม เบิ่งทั้งผีเด้อครับพี่น้องครับบาดนี้ ฝนเพิ่งตกมานะครับฝนตกนี่จืดๆหรือว่าแฉะนะครับพี่น้องครับ ฝนตก อืม พ่อค้าว่าอยากขายเพิ่นว่า <laughs> แมนแมนครับ อ่ะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะครับเพิ่น มี คนที่เพิ่นจำแอดมินได้นะครับเพิ่นบอกว่าอ้าวพ่อใหญ่นี่ตัวนี้เพิ่นว่านะครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับตลาดนัดเลย ข้าวโพดนะครับพี่น้องครับ โอ้นี่พี่น้องครับปลาดุกถูกแห้งนะครับ พี่น้องครับเบิ่ง นี่ครับพี่น้องครับ อืม
โอเคโอเคโอเคพี่เดี๋ยว
โอ้หวีบอกใหญ่เลยสามสิบห้าบาทพี่น้อง หวีใหญ่นี่ห้าสิบก็มีนะครับ แต่หวีละ ห้าสิบนี่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็สามสิบห้าบาทก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ้ไก่ต้มน้ำปลาเป็นตาแสบนะครับพี่น้องครับเบิ่งครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของตลาดนัดบ้านห้วยจันทร์ตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ